สวัสดีครับ เอ็มแฟนเพจพี่น้องครับ ปรากฏว่ามื้อนี้ก็มาตากข้าวอยู่วัดนั่นแหละ รอเกี่ยว รออันตากข้าว ได้หมากแตงโมมาแล้ว บัดที่นี่ก็เลยมาสิ มา ผู้นอนเฝ้าข้าว เพิ่นว่าเพิ่นนั่นนอนเฝ้าแล้ว บัดนี้ได้ยินเสียงหมาหอน มื้อนี้วันที่ 16 เด้พี่น้อง 16 16 ได้ยินข่าวว่าแม่ตะเคียนเพิ่นมากระซิบมาว่านะกะ 47 47
ผู้ใด
อยู่ 47 เสียงเลยมา ได้ยินอยู่
โอ้ย บ่แม่นเด้อ
<laughs> สี่ เออ
บ่แม่นแม่ เพิ่นบ่ได้บอกข่อยล่ะสิมาเว้าเดาแม่เนาะ เอ้า อันนี้ว่าอีห่าน่ะมันบอกบ่ถืกเด้อสู สิว่าข่อยอีกแม่
หูผมนะพี่น้อง ผมได้ยิน 47 อัน 47 นะพะนะ เอาเด้อ แต่ว่าอัน อย่าว่าผมบอกเด้ ผมบ่ได้บอกเด้ ผมได้ยินมา แต่ว่าอันผู้นี้เพิ่นนอน ผมบ่ได้นอนดอก ผมนอนอยู่เฮือน แต่ว่าพายกระซิบมานะพี่น้อง บัดที่นี่พี่น้อง บ่าย 3 บ่าย 3 ก็สิรอเก็บข้าวละ ไอ้ที่จริงอ่ะ ผมว่าสิมานอนเอาเลขอยู่ ผมบ่เล่นเลข แต่ว่าผมก็อยากให้พี่น้องถืกกันละ มื้อนี้อะ บ่าย 4 โมง คันถืกอย่าลืมผมเด้อ แต่คันบ่ถืกก็บ่เป็นหยัง <laughs> ก็อย่าซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อ 47 <laughs> บอกมานี่คือบอกของหอยาเจ้าของ เอามาที่นี่พี่น้องครับ มันมีขอนตะเคียนเด้อ ผมสิอันพาหันมาทางนี้จักหน่อย อันนี้ตากข้าวเนาะ ขอนตะเคียนเพิ่นว่าซื่อหยังก่อ อัน เพิ่นซื่อหยังก่อ
บ่รู้จัก
แม่ตะไบทอง สะไบทองหยังนี่แหละพี่น้อง เอ็มเคยมาเฮ็ดคลิปตั้งแต่สมัยก่อน พระผู้เฒ่าเพิ่นมาในเรื่องของอันนี้แหละ ถามว่าเพิ่นดีบ่ ดีครับ เพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ประจำวัดเอ็มไปแล้ว บัดที่นี่ผู้ใดมาตากข้าวมาตากหยังซี้กะดีเด้ ยามมื้อคืนเสียงหมาหอนรับกันดีดี คล้ายๆว่า มันรู้แหละพี่น้อง อย่าลืม 47 เด้อพี่น้องเด้อ 47 เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เอ็มขอเกี่ยวข้าวก่อน ก็กินหมากแตงโมหวานๆ คลิปนี้เจอกันใหม่
เบาหวานขึ้นแล้ว
เบาหวานขึ้น <laughs> สั้นสั้น